หมายเลขทะเบียน สี่สองเก้าเก้า นะครับ ท่านนะครับช่วยขยับรถนิดนึงนะครับนะครับ เพื่อที่จะอำนวยความ
นะคะเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะเวลาถ่ายภาพจะได้ดูสวยงามนะคะ
ครับ ครับ
ข้างงานกันนี่เกือบเต็มเลยนี่คน
กี่ไร่ครับพื้นที่ตอนนี้
สิบหกไร่
สิบหกไร่เป็นป่าชุมชน
เป็น
เตรียมความพร้อมนิดนึงนะคะ
อ่าจะจัดให้เป็นป่าชุมชน
เข้าแถวตอนเรียงหนึ่งนะคะ
แต่ก่อน
จะจัด
เพื่อความสวยงาม
มันเป็นที่โล่งๆ
ให้เป็นป่าซูเปอร์มาร์เก็ต
นะคะ
นะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกภาคส่วนเลยนะครับ
แต่ก่อนนี้เป็นที่โล่ง เดิมทีเป็นที่โล่ง
นะครับ นะครับ เพื่อที่เราจะร่วมพิธีนะครับอันเป็นมหามงคลนะครับ
เป็นที่โล่งปุ๊บแล้วเนี่ยเลยขอคืนกับชาวบ้าน
ขอคืนพื้นที่
ขอคืนพื้นที่
ขอคืนได้แค่นี้
ใช่ เอางบท้องถิ่นเนี่ย
ซื้อคืน
มาลงมาไม่ไม่ไม่มามาจัดทำเรื่องปลูกป่าเสริม ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีปลูกป่าเสริมนะครับ ปลูก
ครับ
ยูคาลิปตัสเพื่อเป็นไม้ใช้สอย แล้วก็ปลูก
อ๋อ
ยางนา ปลูกแคป่า
ครับ
ปลูก
พี่น้องครับพี่น้อง
พยุง
พยุงด้วย
ที่มาร่วมงานร่วมพิธีนะครับเรียนเชิญที่นะนะครับ
ครับ ปีนี้ก็เลยคิดว่า มีแนวความคิดว่าจะทำป่าตรงนี้ให้เป็นป่าพอเพียง แล้วก็เป็นป่าซูเปอร์มาร์เก็ตใน
ครับ
ป่าเดียวกัน
นะคะตอนนี้นะคะ
จะมีอะไรบ้างซูเปอร์มาร์เก็ตมีกี่อย่างครับ
ก็มีแคป่า
บริเวณพิธีของเราพร้อมแล้วนะคะ
สามารถเก็บกินได้เก็บขายได้
ครับ
แล้วก็เพกา
ครับ
ดินฟ้านะครับก็เก็บกินได้เก็บขายได้
ครับ ครับ
แล้วก็อีกต้นหนึ่งคืออไม้พยุง วันนี้เป็นไม้มงคล
แล้วพยอมนะครับ
นะนะครับ <laughs> ออยู่วัดอะไรนะพยอม
พพยอม
<laughs> วัดสวนแก้ว วัดสวนแก้ว
ข้างหลังพร้อมหรือยังคะ
ครับ
แล้วนี่ใครใครมาเปิดครับเนี่ย
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
ผม เปิดเองเปิดเอง
นะคะ
อ๋อเลยครับเปิด
เปิดเอง ครับ
ขอกราบ
เองเลย
ครับ
เรียนเชิญนะคะ
เชิญ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็ก
อ่านายกเปิดแล้ว
ครับครับ
นะคะท่านประภัยชาญวรรณศรีนะคะขึ้นบนเวทีเพื่อเปิดกลวยกระทงธูปเทียนแพ
ขออนุญาตเลยนะครับ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายประภัยชาญวรรณศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็กพร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็กและพระสงฆ์นิกรชาวภูเหล็กทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่มณฑลพิธีแห่งนี้ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้นในโอกาส
โทมัส
มหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบเจ็ดสิบปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งสยามเทวาธิราช และตลอดจนเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพามหากษัตริย์ ยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาล และประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย และตลอดจิรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายประภัยชาญวรรณศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็ก
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย เป็นร่มโพร่มไทรของปวงประชา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา ของข้าพระพุทธเจ้า สาธุ มหาราชา สาธุ มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ลูกนกโทนมใสของปวงประชา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา ของข้าพระพุทธเจ้า สาธุ มหาราชา สาธุ มหาราชินี
โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ตามแนวทางพระราชดำริ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รักป่า รักรักน้ำ รักป่า รักษาแผ่นดิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสมหามงคล